รหัส 96126 ค่ะ 96126 สำหรับตัวนี้งานหนังชามัวธรรมชาติค่ะคุณพี่ สายสะพายคู่ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานสายสะพายคู่ตัว ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนค่ะ ฐานกระเป๋าค่ะนะคะฐานกระเป๋าอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ 10 นิ้วความสูงค่ะ 10 นิ้วครึ่ง ความหนาค่ะอยู่ที่ 2 นิ้วครึ่ง รุ่นนี้เป็นงาน cross body ของคุณผู้ชาย 96126 ค่ะคุณพี่ฝาปิดของเขานะคะ จะเป็นงานนิ่มๆกันยาปลดให้ดู ตัวล็อกจะเป็นงานกระดุมแม่เหล็กค่ะ แล้วก็อะไหล่ของเขาจะเป็นสีทองปัด ฝากระเป๋าคือนิ่มแบบนี้เลย คุณพี่กัญญาม้วนเป็นแผ่นแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีซิป1เส้น ซิปตัวนี้คือใช้งานได้จริง โทรศัพท์มือถือเสียบได้นะคะ ปึ๊บแบบนี้เลย เปิดฝาไปค่ะ ด้านในจะมีช่องซิปให้ ด้านหน้าช่องล้วงตัวนี้ติดกระดุมแม่เหล็กไว้ให้ด้วยอีก1ชั้น ผ้าซับในเป็นงานผ้าพรีเมียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผลิตใหม่เป็นลายผ้าซับในล็อตใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้2 pocket 1ช่องโล่งซิปล้วงหลัง1เส้นค่ะ 2,390 บาท กระเป๋าสตางค์ยาว 7 นิ้วครึ่งใส่ได้คุณพี่ตัวนี้สายสะพายคู่ตัวปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนเนาะแล้วก็อะไหล่ของเขาเป็นสีทองปัดค่ะ คุณผู้ชายใช้ได้ 2,390 บาทค่ะสำหรับไซส์นี้มี 3 สีพร้อมส่งนะคะ สีแทนที่กัญญาสะพายอยู่ แล้วก็สีดำแล้วก็สีน้ำตาล มีช่องซิปด้านหลังด้วย คุณพี่ช่องใช้งานเยอะมากจริงจัง ซิปหน้าซิปหลังด้านในมี2ชั้นนะคะ ช่องด้านหลังตรงนี้ใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะ แล้วก็ โทรศัพท์มือถือคุณพี่ใส่ไซส์ 6.2 นิ้ว 6.2 นิ้ว แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรใส่บัตรจอดรถคีย์การ์ดบัตรรถไฟฟ้าได้นะคะ สีแทนค่ะตามด้วยดำค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะคือสีตาลนะคะ ตัวกระเป๋าจะเป็นงานทรงนิ่มเลยนะคะ เป็นงานทรงนุ่มนะคะ 2,390 บาทค่ะคุณพี่